นี้เดินข้ามมาตรงนี้เลยครับนะครับ เดินข้ามมาตรงนี้เลยครับนะครับ มาทำบุญทำกุศลกันก่อนมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนนะครับ ในงานนี้มีกองบุญกองกุศลตรงจุดนี้จุดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าค่ำคืนนี้ท่านไม่ได้แวะตรงนี้ท่านก็ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะถ้าท่านไม่ได้แวะตรงนี้ท่านก็มีหมดโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศล เพราะฉะนั้นใครที่ลอยกระทงเสร็จแล้วแวะทำบุญตรงนี้กันก่อนนะเราจะนำสิ่งของต่างๆเหล่านี้ไปแจกนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่อำเภอบางเลนและอำเภอนครชัยศรีเพราะฉะนั้นใครที่ฟังตรงนี้แล้วช่วยกันนะ5 บาท 10 บาท 20 บาทก็ทำได้นะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ช่วยผู้ที่เขากำลังตกยากลำบากช่วยผู้ที่เขากำลังตกยากลำบาก